สวัสดีครับ ผมจาก Thailandmower ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาประกอบชุดคอรถตัดหญ้ารุ่น มินิ ทู IN วัน กันครับ มันจะมีขั้นตอนการประกอบต่างๆ ง่ายๆตามนี้เลยครับ เรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือประกอบลูกปืนคอตัวบนเข้ากับเสื้ออลูมิเนียมครับ โดยวิธีการใส่เนี่ย ถ้าเรามีเพลาตัวเก่าเนี่ย เราก็เอาเพลาตัวเก่าเนี่ยค่อยๆเสียบแกนกลาง แล้วค่อยๆตอกเพื่อให้ลูกปืนลมเข้าไปในเสื้ออลูมิเนียมก่อนเบื้องต้นนะครับ จากนั้นเราก็ตอกขอบนอกของลูกปืนครับ ค่อยๆตอก โดยเราหมุนลูกปืนรอบๆนะครับ ตอกจนลูกปืนเข้าไปสนิทชนกับบ่าด้านล่างครับนี่ครับ หลังจากที่เราประกอบลูกปืนลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วเราจะใส่บูทเหล็กลงไป ใส่ลูกปืนตัวล่างลงไป โดยให้ฝาพลาสติกเนี่ยหันออกด้านนอกนะครับ เราพยายามใช้แกนเพลาเก่าเนี่ยครับ เสียบเพื่อจะร้อยระหว่างลูกปืนตัวบน บูทเหล็ก และลูกปืนตัวล่างครับ จากนั้นให้ตอกลงไปได้เลยครับขั้นตอนการตอกก็เหมือนเดิมเลยครับ โดยตอกให้ลงไปก่อนเล็กน้อย จากนั้นก็ตอกที่ขอบนอกโดยหมุนไปรอบๆ หรือบางคนจะใช้แผ่นเหล็กหรือไม้วางทับเต็มหน้าลูกปืนแล้วตอกที่แผ่นไม้ก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเสียบแกนเพลาเข้าไป ตอนนี้เราจะมาประกอบมู่เล่เหล็กกันนะครับโดยก่อนที่เราจะใส่มู่เล่เหล็กเนี่ย เราจะใส่บูทเหล็กตัวหนึ่งรองระดับมู่เล่ครับ ส่วนมู่เล่เหล็กเนี่ยมันจะมีรูที่เป็นรอยบากไว้เหมือนแคปซูลนะครับ ที่ตัวเพลาก็มีเราใส่ให้มันลงล็อกเลยครับ มันจะเข้าล็อกสนิทกันพอดีเลยจากนั้นเราจะใส่แหวนสปริงตัวหนึ่งเพื่อกันคลายนะครับ แล้วก็ขันด้วยน็อตตัวเมียเบอร์สิบเจ็ดครับเราก็จะใช้ประแจหรือบล็อกเบอร์สิบเจ็ดได้เลยนะครับ โดยการไขเนี่ยเราจะไขหมุนทิศทางตามเข็มนาฬิกา ล็อกให้แน่นตึงมือครับผม หลังจากที่เราล็อกจนแน่นเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการประกอบพลาสติกบังเศษหญ้าตัวบนกันครับ ที่ตัวอลูมิเนียมครับ มันจะมีรูสำหรับใส่น็อตเบอร์แปดจำนวนสามตัวอยู่ครับ เราก็หมุนพลาสติกเนี่ยให้รูมันตรงกับตัวน็อตที่เสื้ออลูมิเนียมครับ จากนั้นก็ใช้น็อตเบอร์แปดเกลียวปล่อยเนี่ยขันเข้าไปทั้งสามตัว โดยที่ทางการขันก็เช่นเดิมครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ขันแค่ตึงมือพอนะครับ ถ้าเราขันแน่นไปเนี่ยพลาสติกอาจจะแตกหักได้ครับ จากนั้นเราก็จับที่มู่เลย์เหล็กนะครับ แล้วหมุนตัวเสื้ออลูมิเนียม ก็จะเห็นว่ามันหมุนคล่องดี เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการประกอบชุดคอรถตัดหญ้ารุ่นมินิ ทู in วัน ครับ ขอบคุณครับ